ว่าเวลา อี ยู มาคุยเราก็เก็บแต่ลิ้นชัก นะครับฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าห้ามิติเนี้ยนำมาซึ่ง ผลกระทบทางเศรษฐกิจปีหนึ่งสองแสนล้าน นะครับถ้าเราแปดปีคูณสองแปดสิบหก หนึ่งจุดหกล้านล้านบาทที่เกิดขึ้นนะฮะในเรื่องของเอ่อ ผลกระทบทางเศรษฐกิจ นั้นจริงซึ่งสมาคมประมงได้รวบรวมมานะครับทั้งแนวคิดที่หลายท่านได้นำเสนอนะครับหลายหลายความคิดที่เกิดจากการสั่งสมที่เราถกกันมาในในเวทีของประมง เราสรุปว่านะครับเอ่อ เราอยากจะเห็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาประกอบด้วยเจ็ดเป้าหมายครับสองช่วงเวลาคือระยะสั้นระยะยาวสิบเก้ามาตรการเฉพาะหน้าแปดมาตรการระยะยาว นะฮะในเจ็ดเป้าหมายมีอะไรบ้างครับหนึ่งก็คือการจัดการและใช้ทรัพยากรเพื่อความยั่งยืน โดยถูกต้องตามกฎหมายและไม่เป็น ไอ ยู ยู นะครับอันที่สองก็คือลดภาระและแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าของชาวประมง อันดับสามก็คือว่าการส่งเสริมและสนับสนุนผู้ประกอบการโดยชอบด้วยกฎหมายในทุกกลุ่มไม่ว่าจะเป็นประมงพื้นบ้านประมงพาณิชย์ประมงนอกน่านน้ำอันที่สี่ก็คือว่า เราเคยมีเรือประมงนอกน่านน้ำนานกว่า หนึ่งพัน ลำวัน